ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆมาชมบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่าเป็นบอนบ้านหรือบอนอะไรนะคะเพื่อนๆแต่คงจะเป็นบอนบ้านนั่นแหละเนาะเพื่อนๆ จิมได้มาในนามผีเสื้อสมุทรนะคะเพื่อนๆ เอ่อจิมได้มาซื้อมาเพราะว่าจิมรู้สึกชอบนะคะกับ ลวดลายของเขานะคะ สีของเขานะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่กัดเต็มที่นะคะเพื่อนๆ ถ้ากัดเต็มที่กว่านี้เขาจะสวยมากนะคะ ใบเขาจะเป็นลายเปลือสวยมากนะคะ ก็จะมี นะคะกระดูกนะคะ สีแดงออกชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ พื้นใบก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีแต้มจุดนะคะ สีชมพูนะคะปนขาวแบบนี้นะคะ ด่างๆแบบนี้นะคะเนี่ย สวยมากนะคะ ก้านก็จะเป็น นี่นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ นี่คือผีเสื้อสมุทรนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขามีอยู่สามใบนะคะ อันนี้ใบแรกของเขานะคะนี่ ใบแก่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใบใบล่าสุดนะคะ แล้วใบแตกโหลดใหม่มานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใบล่าสุดนะคะ จิมก็ยังมือบอลไม่หายนะ <laughs> ชอบ เงะชอบแคะเขานะคะ นี่คือยังไม่กัดนะคะ ยังไม่กัดสีแดงก็จะออกขาวนะ ต่างกันกับใบนี้นะ เพื่อนๆจิมว่าสวยมากนะคะ จิมดูยังไงก็รู้สึกว่ามหัศจรรย์เนาะใบบอนนะคะ สวยนะคะ สวยอันนี้อยู่ใกล้ๆก็ขอดูหน่อย <laughs> ปีกินรีใบล่าสุดของเขานะคะ นี่โอ้นั่งดูยังไงก็รู้สึกว่ามัน มันมหัศจรรย์นะคะ เพื่อนมันสุนทรีนะคะ มันรู้สึก รู้สึกมหัศจรรย์นั่นแหละเพื่อนๆบอกไม่ถูกเนาะเออ <laughs> รู้สึกมหัศจรรย์นะงึดนะคะภาษาเขมรเรียกงึดนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จิมรู้สึกว่าดูแล้วก็สวยอีกนั่นแหละค่ะ ไม่รู้เบื่อนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะให้กล้องโฟกัสชัดๆ นี่คือทับทิมเม็ดเล็กนะคะ จิมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ถูกให้เพื่อนๆ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แต่จิมรู้รู้จักในนามทิทับทิมเม็ดเล็กนะคะ นี่ จิมชอบนะคะในในพื้นใบของเขานะสีเขียวแล้วก็มีกระดูกแดงชัดขนาดนี้นะคะ แล้ว แต้มจุดของเขามันไม่มันไม่ มันไม่กระจัดกระจายค่ะ มันเป็นระเบียบ <laughs> เรียบร้อยนะคะเผลอๆจะมีตัวเลขให้ดูอีกต่างหากนะคะ มันสวยค่ะ มันมันพื้นก็เขียวไปเขียวไปนะคะ กระดูกก็กระแดงกระแดงไปนะคะ จุด จุดกระแดงกระแดงไปนะคะ มันเป็นระเบียบเรียบร้อย มันไม่เหมือนพวกอ่า เดนมาร์กนะคะเขาจะกระจุยกระจาย ออกไปอย่างนั้นนะคะ <laughs> เพื่อนๆนะจิ้มดูแล้วมันมันไหนงามมันสะดุด มันงามตามันเขาเรียกอะไรมันสะอาดตานะคะ ก็บอกไม่ถูกค่ะนี่ค่ะนี่นั่งดูยังไง ไม่นั่งดูถ้าเดินผ่านมองเห็นก็ต้องหันกลับมาดูค่ะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสหน่อยสวยค่ะเพื่อนนี่นี่คือทับทิมเม็ดเล็กนะคะ ทับทิมเม็ดเล็กเนาะนี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะนี่สวยมากนี่ใบล่าสุดนะคะจะ แดงแจ๊ดเลยเพื่อนๆจิมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะต้นนี้จิมไปเห็นเขาเลี้ยงใบใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ใบใหญ่มากสวยมากค่ะมันไม่เหมือนต้นนี้เลยแต่จิมได้มามันยังไม่ใหญ่นะคะนี่มัน มันยังเล็กอยู่จิมจะเลี้ยงให้ใบใหญ่ๆเลยนะคะ คือมันสวยมากค่ะมันเป็นอะไรที่ลวดลายนะคะ นี่ค่ะ ให้กล้องโฟกัสเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ ก้านของเขาก็จะเป็นสีอ่า สีออกประมาณ ไม่ดำซะทีเดียวเหมือนผีเสื้อสมุทรนะคะนี่จะออกแบบนี้นะคะเขียวๆคล้ำๆนะคะ ไม่เขียวแป๊ดเลยนะคะนี่ค่ะ เหมือนกับมีสะพานด้วยนะคะนี่เป็นเส้นอยู่นะคะเพื่อนๆเป็นเส้นสะพานสีขาว สีเขียวนะคะเพื่อนๆบอกไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่คือก้านของเขานะคะ นี่ค่ะ ก้านเขาจะสีประมาณนี้นะคะสีเขียวสีน้ำตาลปนกันนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะส่วนใบของเขาก็จะลาย แบบนี้เลยอ่าชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆจิมจิมชอบมากค่ะบอนสีอันนี้จิมให้เคยให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะคะ อ่านี่ใบของเขาชัดๆนะคะเพื่อนๆนี่ สวยมากเลยค่ะแดงนะคะแดงเป็นระเบียบ กระดูกเป็นกระดูกค่ะเม็ดเป็นเม็ดอ่าพื้นใบเป็นพื้นใบนะคะ มันเป็นอะไรที่ดูแล้ว นี่ค่ะ อ่าเอาชัดๆเลยนี่เอาเอาแบบ จอๆเลยเนาะ นี่ค่ะ ถ้าถ่ายตอน นี่ ถ่ายตอนนี้ <laughs> เอาเต็มจอเลยนะคะนี่ค่ะ อ่าเพื่อนๆเห็นเลขอะไรบ้าง <laughs> เพื่อนๆต้องขออภัยนะคะจิมก็เป็นคนชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเนื่องจากยังไม่ ยังไม่ยังไม่เอ่อ ยังไม่ สมบูรณ์พอเนาะก็เลยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปเผื่อจะมีโชคมีวาสนานะคะดวงดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ใบของเขานะให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ จะได้เพื่อนๆจะได้ รู้ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ทับทิมเม็ดเล็กนะคะดูไกลๆก็จะประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ จิ๋มว่าจะเก็บไว้นะคะสองต้นนี้เอาไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ สวยมาก คือจะทำให้มันเป็นกอนะคะ เหมือนกอนั้นนะคะนี่เหมือนกอใหญ่นี่กรุงเดนมาร์กนะคะ จะหากระถางใหญ่ๆมาใส่นะคะ คงจะสวยมากเลยนะคะ นี่จิ๋มมีต้นเล็กนะนี่ต้นเล็กเขาค่ะ ประมาณนี้นะคะ มองเห็นอยู่ประมาณสองสามต้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรจิ๋มเผื่อท่านไหนมาดูแล้วอยากได้นะคะ นี่ จิ๋มส่งร้อยห้าสิบพอนะคะ นี่รวมส่งนะคะ ต้นเดียวเนาะ มีอยู่สองสามต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เดี๋ยวเปะ เบอร์โทรให้เลยนะคะ วันนี้ก็ พามาดูนะคะผีเสื้อสมุทรกับ ทับทิมชมพูสวยนะคะ กินกันไม่ลงเลยนะคะ ไม่รู้จะ รักต้นไหนดีรักเท่าๆกัน ว่าเมื่อบางทีดูต้นนี้ก็ว่ารักต้นนี้นะคะ พอมาดูต้นนี้ รักต้นนี้อีกโอ้นี่นะคะ นี่ อันนี้คือบอนนอกตู้นะคะ นี่เลี้ยงแบบง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาโตไปเรื่อยๆมีหัวไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายกระถางนะคะเพื่อนๆขยายไปเรื่อยๆมันจะได้ใบใหญ่ๆเนาะ จะได้สวยๆนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดู บอนสีสองชนิดนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ